เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อนๆเป็นอินเวอร์เตอร์แบบโบราณ ทำไมถึงว่าโบราณเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ใช้หม้อแปลงนะ แบบรุ่นใหม่ก็ใช้หม้อแปลงเหมือนกันมันเป็นคนละหม้อแปลงคนละอย่างตัวนี้เป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ ก็เข้า12ออก220เหมือนกันนั่นแหละแต่ตัวนี้จะทนถึกกว่านะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมเพื่อน ข้างในเขา นี่อะไรเสียไม่รู้นะครับเพื่อนๆมาดูอาการกันนะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟเข้าแต่ไฟไม่ออกก็จริงๆเราต่อไฟเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆนะพอเราเปิดแล้วไฟตัวนี้ เห็นแวบมันก็หายไปนี่เห็นไหมเพื่อนๆปั๊บนะเห็นไหม นี่เป็นลีๆนะไม่รู้อะไรเสียนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเป่าฝุ่นก่อนนะเพื่อนๆแล้วจะเอามาตรวจเช็คดูแล้วจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรเสียดูไปด้วยกันนะครับ เราลื้อออกมาแล้วนะเพื่อนๆลื้อออกมาแล้วเราจะถอด อาเกือกม้าเนี่ยออกมาวัดก่อนนะเพื่อนๆนะ ตัวที่สงสัยนะเพราะว่ามันถูกแออัดมากนะกว่าจะลื้อออกมาได้ขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ ถอดออกมา เราจะวัดเลยทั้ง 2-3 ตัวเนี่ยแต่ วัดตัวนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ค่าเท่าไหร่เนี่ย 3K นะ มองเห็นไม่เห็นก็ตามจะสื่อความหมายว่า 3K ในบอร์ดก็ อ่านว่า 3K ตัวนี้ตัวเล็กๆเห็นไหมเพื่อนๆนี่ 3K เนี่ย อ่านว่า 3K ตืด ตืด นั่นแหละคือ 3K ค่าของเขา เราจะวัดดูเลยนะดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆนะ ตัวแรกก่อนนะ เห็นทั้ง มิเตอร์ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเรา จะวัดอาเกือกม้า 3K เราต้องตั้ง 10K ก็ได้นะเพื่อนนะแต่ความละเอียดก็มันจะไม่มาก เรา ตั้ง 1K เลยนะ 1K แล้วขึ้นเท่าไหร่ก็อ่านออกมาตามตัวเลขเลยถ้าเราตั้ง 10K ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มานับแล้วก็คูณ 10 เข้าไป เอาเราจะตั้ง 1K ปั๊บ ตึ๊บ ให้เห็น ไปดูกันนะเพื่อนๆนะ คือ 1K นี่คือค่าแล้วขาขอบกับขาขอบนั้นเพื่อนมี3ขาแล้วนี้ เล่าให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่ช่างฟังนะ3ขาอย่างนี้เนี่ย คือค่า 3K ก็คือจากนี่มาหานี่นะ 3K นะ ถ้าเราหมุนไว้กลางนะเราวัดขานี่กับขานี่มันจะเป็น 1.5 นะ แล้วขานี่กับขานี่วัดได้ 1.5 นะคาดเคลื่อนนิดหน่อยถ้าเราปรับไว้กลางนะอันนี้คือ แล้วแต่วงจรเขาออกแบบมาให้ปรับเท่าไหร่แต่ขา1กับขา3อันนี้1ขา2ขา3ขา1กับขา3ต้องวัดได้ 3K วัดเลย ชึบอ้าวน่าเห็นไหมเพื่อนๆนั่นนะ มันขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย 500K นั่นแหละเอ้า เกินนิดๆหน่อยๆก็ยังนั่นแล้วมีปัญหาแล้วนี่เกินตั้ง 500K อ้าว ตัวนี้เราวัดแล้วนะ ดูแล้วว่ามีปัญหา แล้วเราจะถอดตัวนี้ออกมาวัดอีกนะมันมีอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้วัดแล้วนะเพื่อนๆนะ ตัวเล็กๆนี่เห็นไหมนี่ ตัวเล็กๆนี่ไม่เป็นไรนะเอ้ยไม่ยืดนะ ไม่ยืดไม่ขาดเดี๋ยววัดตัวนี้ต่อเลย ทำไมเราต้องถอดอาเกือกม้ามาวัดก่อน อุปกรณ์อย่างอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ก็คือไฟมันออกอยู่นะเพื่อนๆออกอยู่นิดเดียว ออกประมาณ20กว่าโวลต์นี่แหละไฟ AC ก็เลยมันอาการมันฟ้องนะ ถ้าอย่างอื่นเสียมันจะ ถ้าทรานซิสเตอร์อยู่ heat sink อยู่ข้างๆนี่เสียมันไม่เป็นอย่างนี้นะมันก็ไม่ออกเลยนะช็อต ฟิวขาดเลยนะถ้าส่วนตัวนั้นนะ ถอดออกแล้วมาดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ วัดขาขอบก่อนนะ ว่ามันยืดไหม 3K นี่ถ้ามิเตอร์เราปกตินะอันนี้เราต้อง zero มันก่อนนะให้มันได้ศูนย์ มันก็ต้องขึ้นมาประมาณแถวๆนี้นะถ้ามันปกตินะวัดขาขอบกับขาขอบนะเพื่อนตัวนี้ 50K โทษที 50K มันก็ขึ้นประมาณ นี้นะเพื่อนนะ คือเราตั้ง 1K เนี่ย ขึ้นเท่าไหร่ก็อ่านค่าตามนี้เลยนะ ตามเข็มมิเตอร์นี้เลย เดี๋ยวนะเพื่อนๆปรับก่อนนะ ปรับก่อนให้เห็นไปด้วยกันทุกอย่างเลยเดี๋ยววัดเลย น่านเห็นไหมเพื่อนอันนี้ปกติเห็นไหมเนี่ยชัดๆเลยเนี่ย ถึงจะไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้วเพราะมิเตอร์เรามันก็ แข็งไปนิดหน่อยเอ้าไม่เป็นไร ถ้าเอาดิจิตอลมาวัดก็คงโอเคนะแต่ค่าการใช้งานเนี่ยคาดเคลื่อนขนาดนี้ไม่มีปัญหานะถ้าสมมุติว่าใช้จริง 50K วัดได้ 60K ยืดไป 10K ใช้งานได้ปกตินะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะมาวัดตัวนี้ดูนะทีนี้ นี่เห็นไหมตัวที่ 3K นี่นะมันแตกต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยปั๊บเห็นไหม ปกติตัวนี้นะถ้าปกติจะขึ้นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ 50K ใส่ 50K เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปที่เดิมไอ้ตัวนี้เราก็วัดแล้วตัวเล็กอ่ะเล่าให้ฟังแล้ว ตามประสบการณ์นะเพื่อน เราก็เลยถอดตัวนี้ออกมาดูก่อนนะเพราะไฟมันออกนิดนึง เสียจริงๆ แต่สำคัญมันหายากนะเพื่อนนะหายากมากเลยนะไอ้ตัวอาเกือกม้าค่าอย่างนี้ของเรามีเป็นร้อยเป็นพันตัวเลยไม่ถึงพันก็หลายร้อยอยู่นะแต่ค่านี้มันอาจจะไม่มี ปึ๊บ นี่เข้าไป เราหาแล้วมันไม่มีนะเพื่อน ของเรามีเยอะอยู่แต่ค่า 3K ไม่มีนะ นี่ของเรามีเยอะจริงๆนะไม่ได้ขี้คุยนะเนี่ยเห็นไหมนี่ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็นี่ อยู่ในโน่นอีกอยู่ในที่ช่องใส่เยอะเราจะเอา 5K มาใส่นะนี่ตัวนี้คือ 5K นี่ เราวัดดูก่อนนะจะวัดให้ดูนะ 5K มันขึ้นขนาดไหนก็ขึ้นประมาณแถวๆนี้นะเพื่อนๆนะ วัดขาขอบกับขาขอบนะ นั่นเห็นไหมเพื่อนๆนั่นเห็นไหมประมาณนี้นะอาเกิดมาวัดอย่างนี้วัดเหมือนโวลุ่มนั่นแหละ เราจะใส่ยังไงล่ะทีนี้ โอ้มัน ใส่ยังไง ต้องดัดแปลงสักหน่อยแล้ว เราได้มาแล้วเราจะมาต่อขาวนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อ ขยับไปอีกสักหน่อยนี่เห็นไหม ให้มันไปลงขานี้ ลงขานี้ ปั๊บปั๊บนี่เพื่อนๆเห็นไหม นะ ขอให้มันปรับได้นะปรับแล้วก็นับโวลต์ว่าเป็นโวลต์ที่เราต้องการไหม บัตกี้ บัตกี้เรียบร้อยล้างก่อนนะเพื่อนๆนะล้างสักหน่อย มันจะเป็นยังไง 3K ไม่มีใส่ 5K ไปเลย มันก็ยืด เยอะนะเพื่อนๆนะ ยืดไป จาก 3K ไป 500K เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน ดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ เราจะทำการทดสอบนะเพื่อนๆนะ ไอ้นี้หลอดไฟเราต่อไว้เลยนะไอ้หลอดไฟ220นี่นะเป็นหลอดสว่างนี่นะ ถ้ามีแสงออกมาแล้วก็เราจะเอา มิเตอร์ดิจิตอลนี่จับนะ อันนี้เราลองกันมันไปทะลุใส่กันนะนี่เป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะไอ้ส่วนประกอบเราจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะ อันนี้มิเตอร์ดิจิตอลจับรอไว้เลยนะ มันจะได้ไหมได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันเลย เห็นไปด้วยกันทุก ส่วนเลยนะ จิ้มไว้เลย จิ้มรอไว้เลยเดี๋ยววัดทีหลังไม่ได้ทำงานคนเดียวต้องจิ้มรอไว้เลย อันนี้มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอากระดาษมาลองสักหน่อยเดี๋ยวมันจะช็อตขากล้อง แล้วมันจะวิ่งมาใส่คน อุ๊ยชึนี่เอาลองไว้แล้ว เอาสายออกก่อนนะ เพื่อนเอาดิจิตอลวัดเลย อาเกิกม้าตัวที่เราใส่ใหม่เราปรับผิดนิดหน่อยก็ไม่น่าจะ เพี้ยนขนาดนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆ อ้าวเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์เลยนะ ดูไปด้วยกันนะเห็นหลายมิตินะ ก็คือหลอดตัวนี้จะส่องแสงขึ้นมาถ้ามันติดนะแล้วตัวนี้ จะอ่านเป็นค่าโวลต์ให้เราเห็นนะครับเพื่อนๆถ้าจบก็คือจบประกอบจะไม่ประกอบให้ดูเพราะว่าในส่วนประกอบเครื่องมันเป็นพื้นฐานมันทำไม่ยากเปิดสวิตช์ชึก อ้าวสว่างแล้วนะเพื่อนๆดูนับโวลต์นับโวลต์เพื่อนๆ224โวลต์ให้ถูกต้อง ไป224โวลต์ ให้ถูกต้องนะเพื่อนๆนะให้ถูกต้องนะปกติ220โอเคนะเพื่อนๆนะปิดงานครับ